สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเช็คนะครับโตออโต้คาร์นะครับผมวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับเมื่อพบกับเซลล์เช็คนะครับก็มีนะครับบทสัมภาษณ์หรือว่ารีวิวที่ลูกค้าตัดสินใจมาซื้อรถกับทางร้านโตออโต้คาร์ของเราวันนี้ผมอยู่กับน้องฝนนะครับวันนี้น้องฝนมาซื้อเป็นรถรุ่นอะไรครับ
รีโว2.4
Revo 2.4 <laughs> ก็ตัว Prerunner เนาะ Revo ตัวสูงเป็นกระบะ
จ้ะ
cab ตัวนี้
จ้ะ
ได้ครับผมก็เป็นไงครับในสภาพวันนี้ที่มาได้ซื้อรถแล้วสภาพรถการบริการหรือว่าอะไรต่างๆนานาวันนี้มีอะไรติดขัดไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเนาะรถสวยไหมดังจากที่เรามาเห็นตอนมาเห็น
สวยมากจ้ะ
โอเคครับแล้วแบบนี้ น้องฝนนะทราบจากร้านโตออโต้คาร์ของเราทางช่องทางไหนครับ
Facebook
Facebook โอเคครับศูนย์รถยนต์มือ2โตออโต้คาร์นั่นเองนะครับผมก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจหรือว่ากดติดตามได้นะครับตอนนี้เรามีรถหรือว่าเรามี บริการดีๆโปรโมชั่นให้กับลูกค้าตลอดเลยนะครับผมก็โอเคแล้วน้องฝนเดินทางมาที่ร้านโตออโต้คาร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่2นะครับผมครั้งที่2ก็ตัดสินใจซื้อรถเลยก็คือว่ามาครั้งแรกก็คือตัดสินใจซื้อไว้แล้วล่ะแต่วันนี้เรื่องผลไฟแนนซ์ผ่านอะไรก็วันนี้มันที่มารับรถแบบโอเคครับผมก็แล้วถ้าอย่างเงี้ยน้องฝนเนี่ยมีโอกาสต้องการใช้รถยนต์มือ2อีกสักคันหรือว่า ญาติของเราต้องการใช้แบบนี้น้องฝนยังแนะนำทางร้านโตออโต้คาร์อยู่ไหมครับ
แนะนำค่ะ
แนะนำแน่นะ <laughs> น้องฝนหน้าตาแนะนำโอเคขอบคุณล่วงหน้าเลย
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยครับผมก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเรามีพี่ในแบบประเมินของเซลล์หน่อยว่าทางเซลล์เช็คและทางร้านโตออโต้คาร์เนี่ยบริการถูกใจน้องฝนหรือเปล่าเดี๋ยวพี่นับ1 2 3นะถ้าน้องฝนถูกใจกดไลค์ให้หน่อยถ้ายังไม่ถูกใจก็อยู่เฉยๆไปแล้วก็ติได้เลยเราจะได้เอาคำติเนี้ยไปเสนอผู้บริหารของเราให้เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะเดี๋ยวพี่นับนะ1 2 3นะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเซลล์เช็คนะครับจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่านะครับนับ1 2 3ครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ ก็พี่เป็นตัวแทนของทางร้านโตออโต้คาร์วันนี้ขอบพระคุณน้องฝนมากที่เลือกโตออโต้คาร์ของเราให้ได้ใช้ รับใช้น้องฝนนะครับมีโอกาสท่านให้พี่ช่วยเหลือด้านไหนโทรมาได้เลยปรึกษาข้อมูลเรื่องรถเรื่องอะไรปรึกษาได้ตลอดครับผมได้รถคันนี้ไปใช้ก็ขอให้รถคันนี้ ค้ำคูณเกื้อกูลเฮงๆรวยๆแล้วกันนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ